นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ ขอโอกาสแก่หมู่เพื่อนพระภิกษุ ขอเจริญพรมายังญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายเนาะให้เรานั่งตามสบาย นั่งฟังธรรมะวันนี้ก็วันพระ 15 ค่ำดับ 15 ค่ำ เราท่านทั้งหลายก็มารวบรวมกัน ให้ทานสมาทานศีล เจริญสมาธิภาวนาฟังเทศน์ฟังธรรม เป็นกิจวัตรเป็นหน้าที่เราพุทธบริษัททั้งหลาย ที่มีความศรัทธาอยู่แล้ว ศรัทธาตั้งมั่นในบุญกุศลในบารมีเนี่ย ถ้าเราไม่ตั้งมั่นเราก็ไม่ได้มาให้ทาน สมาทานศีลฟังเทศน์ฟังธรรม ถือว่าเป็น บุญกิริยาวัตถุสามอย่าง สามอย่างคือว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระสงฆ์ก็เป็นหน้าที่ของพระสงฆ์ที่เอาธรรมะ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาเผยแพร่มา อบรมบ่มนิสัยให้พุทธบริษัททั้งหลาย เป็นผู้ที่ตั้งมั่น ในบุญกุศลในคุณงามความดีเนี่ย ได้มีการอบรม พออบรมนี้เราทำจะได้รู้ว่าผ่าน ภายนอกผ่านภายในเป็นยังไง ผ่านภายในก็ต้องอาศัยธรรมะของพุทธเจ้ามาขัดเกลา มา ชำลอกออกขัดสีออกทุกวันทุกวันมันก็จะหมดมันก็เบาบางไป ถึงไม่หมดในชาตินี้มันก็เป็นเบาบางเป็นสัมภาระธรรม ที่เราจะติดตัวเรามีธรรมะ เรามีกิเลสตัณหาแล้วก็เบาบางจิตใจเราก็ดี มันจะมีความ สุข สุขในการให้ทาน มีความสงบในการรักษาศีล มีความสว่างในการเจริญสมาธิภาวนา สมาธิภาวนาเราภาวนาแล้วก็มีความสว่างไสว ในจิตใจในการประพฤติในการปฏิบัติในการอบรมบ่มนิสัย การ ฟังธรรมะนี่แหละสำคัญถ้าเราไม่มีธรรมะไม่มีการประพฤติปฏิบัติที่ดีงามเราก็เป็นผู้ห่างไกล จากพุทธศาสนาห่างไกลจากศีล ห่างไกลจากสมาธิห่างไกลจากปัญญา เพราะการประพฤติปฏิบัติของเราท่านทั้งหลายก็เพื่อจะ ให้เราได้มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ เป้าหมายคือว่านิพพานสมบัติเป้าหมายที่สูงสุด ผู้ที่ เข้าถึงโสดาบัน สามารถ เข้าถึงได้ ในการประพฤติปฏิบัติด้วยการสมาธิสาน ศีลทุกวัน ศีลเป็นพื้นฐานเบื้องต้นแห่งการ สร้างบารมีนะถ้าเราไม่มีศีล มันก็ไม่สามารถ เป็นบาทฐานแห่งการเจริญสมาธิ แห่งการเจริญปัญญานี้ เพราะว่าศีลสมาธิปัญญา เป็นสิ่งที่มันอยู่ด้วยกันนะ ถ้าไม่มีศีลก็ไม่มีสมาธิ ไม่มีปัญญาไม่มีการภาวนาไม่มีการฟังเทศน์ฟังธรรมไม่มีการประพฤติ ไม่มีการปฏิบัตินะ ทางกายทางวาจาทางใจ ถ้าจิตใจเราดีจิตใจเราสบาย ในปัจจุบันแล้วอนาคตต้องสบายนะเพราะว่าเราพยายามน้อมจิตให้เรามีบุญ มีกุศลมีบารมีมีทาน มีศีลมีเนกขัมมะมีปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา บารมี10ที่เราได้ทำได้บำเพ็ญนี่นะ ถ้าเราบำเพ็ญทุกวันทุกวันสร้างสมสั่งสม บุญญาบารมีทุกวันในการสวดมนต์นั่งสมาธิเจริญสติ เจริญปัญญาทุกวันเราก็จะเป็นผู้ที่เห็นโลก ต่างๆโรคภัยต่างๆที่มันเกิดในเราเนี่ย ที่เกิดในโลกนี่โรคโควิดมั่งโรค ที่คุณย่ามั่งโรคต่างๆที่มันเกิดโรคเบาหวานโรคมะเร็งโรค ต่างๆ แต่โรคที่ช่วยไม่ได้โรคดื้อโรครั้นโรคไม่ทำตาม คำสั่งสอนพุทธเจ้าในโลกนี้ไม่สามารถสั่งสอนได้ก็ไปตามกรรม คนที่ทำไม่ดีก็พากันไปทำไม่ดีเรื่อยๆ ไม่นึกถึงวันพระวันศีลวันอะไร วันพระ คือว่าทางเหนือเขาเรียกว่าวันศีล แต่ทางอีสานว่าวันธรรม วันธรรมะสมณะได้มาอบรมทางจิตใจเนี่ย ถ้าเราอบรมทางจิตใจประจำเราก็เป็นผู้ที่ มี ปัญญามีการสุตตมยปัญญา ด้านได้เห็น สุตตะคือได้เห็นได้สดับรับฟังได้เห็นพระเจ้าพระสงฆ์อยู่ในวัดในวาในศาสนา เราก็ไม่ได้ทิ้งพระภิกษุให้อยู่ลำบาก เราก็มีการให้ทานเป็นญาติของศาสนาในการให้ทานเนี่ยนะ ท่านจะอยู่ยังไงท่านจะไปยังไงท่านจะเดือดร้อนยังไงเราก็เป็นญาติเราเป็นญาติคือการผูกพันในการประพฤติปฏิบัติในคอยมาสอดส่องดูแลท่านท่านทำกิจกรรมอะไรท่านเจ็บป่วยท่านทุกข์ทรมานอะไร ถือว่าเรากันเป็นญาติ มีการขวนขวายสอบถามมีการสอบถามสารทุกข์สุขดิบกันนะ เป็นหน้าที่ของพุทธบริษัททั้งหลายเราต้องทำ ถ้าเราไม่เป็นญาติเราก็จะเหินห่าง ชั่วช่างชีดีสั่งสงบางคนก็ว่างั้น บางทีมันก็เราก็เป็นพุทธบริษัทสี่เนี่ยมันเจริญ ก็เจริญด้วย ภิกษุ สามเณรอุบาสกอุบาสิกานี่นะ ถ้าเราไม่เจริญไม่ขวนขวายแล้วไม่มีเป็นญาติของศาสนามันก็จะหมดไปนะ หมดในยุคเราใน ยุคลูกหลานของเรามันจะหมดไปเรื่อย ต่างคนต่างทำต่างคนไม่ขวนขวายบุญกุศลไม่มาอบรม สร้างวัดก็ไม่ได้มาขวนขวาย นั่นนะมันถือว่า มันก็แตกแยกกันไปนะ พอคนโบราณถึงท่านหนึ่งบอกว่า วัดจะดีเพราะมีบ้านช่วยบ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย บ้านกับวัดร่วมกันช่วยก็อวยชัยถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทาง ก็ไม่มีบุญมีกุศลมีแต่บาปกรรมก็ไม่ต่างจากสัตว์เดรัจฉานมีการแย่งชิงกันมีการทำร้ายกันถือว่ามันหมด ศาสนาหมดจากความเป็น ชาวพุทธในการประพฤติปฏิบัตินะถ้าหมดจากการประพฤติปฏิบัติถึงจะมีทะเบียนบ้าน อยู่ว่าเป็นชาวพุทธแต่ทำตามพิธีกรรมตามที่เขาว่าดีนะ ทำตามเขาว่ากันไป ในโลกทำเพื่อเอาหน้าทำเพื่อ เป็นพิธีกรรมทางจิตใจไม่มีนะไม่มีการอบรมไม่มีการรักษาศีลมีการเจริญสมาธิภาวนา การปฏิบัติทางกายทางวาจาในกรอบของศีลของธรรมไม่เชื่อ ในพระพุทธศาสนามันก็ห่างเหินจากพระธรรมพระวินัยเนี่ย เพราะพระธรรมพระวินัยเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้บอกไว้ พระธรรมพระวินัยจะเป็นศาสดาของเราต่อหลังที่เรานิพพานไปแล้ว พุทธเจ้านิพพานมา 2,500 กว่าปีแล้ว ท่านก็สอนให้เราไม่ประมาท ไม่ประมาทในชีวิต ไม่ประมาทในวัย ไม่ประมาทในวันเวลาไม่ประมาทในความไม่มีโรค แต่ถ้าผู้มีโรคก็ไม่ประมาทเห็นทุกข์เห็นภัยในสังขารร่างกายเนี่ย ได้ภาวนาพิจารณาสังขารร่างกายมีความทุกข์ มีความลำบาก เลยไม่ประมาทขนขวายบุญขนขวายกุศลขนขวายบารมีให้ทานรักษาศีลเจริญสมาธิ ฟังธรรมไม่เบื่อไม่หน่ายในการประพฤติปฏิบัตินะ อันนี้เป็นที่ว่าทำให้เราสว่าง สว่างในโลกนี้และโลกหน้า เราได้ ปัญญาได้วิชาได้วิมุตติ วิมุตติญาณทัศนะวิมุตติญาณทัศนะคือว่าเข้าสู่ความสู่มรรคผลพระนิพพาน มีสัมมาทิฏฐิที่ถูกต้อง ถูกตรงถูกจริงถูกธรรมนั้น ถูกในที่นี้ก็ทำให้เราใกล้พระนิพพานไปเรื่อยมีการเจริญมรรคมรรคมีองค์8สัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้อง ความดำริออกจากกามอันนี้ตัวปัญญา สองข้อแรกคือว่าตัวปัญญา มรรคมีองค์8ตัวปัญญานำหน้า สามารถรักษาศีลได้วาจาชอบ การทำการงานชอบเลี้ยงชีวิตชอบในตัวเป็นตัวศีล กายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3เนี่ยกายกรรมไม่ ลัก ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม นี่กายกรรมวจีกรรมคือว่าไม่พูดเท็จ ไม่พูดหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อ อันนี้วจี4มโนกรรม3คือว่าไม่โลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น ไม่พยาบาท ไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนผู้อื่น เห็นถูกตามครรลองของธรรมเชื่อในคำสั่งสอนพุทธเจ้าทำดีได้ดี ทำชั่วชั่วไม่ว่าใครที่ไหนนะถ้าคนทำดีเป็นบุญเป็นกุศลก็เป็นบุญนะ ถ้าคนทำบาปก็เป็นบาปถึงผลไม่ให้ในปัจจุบันแต่อนาคตได้แน่นอน เพราะมันอยู่ที่การกระทำ เราต้องมีความเชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์ ในพระธรรมคำสั่งสอนของพุทธเจ้า เพราะคนเรามันจะมองแค่วันนี้พรุ่งนี้มะรืนไม่ได้ต้องมองยาวๆ พระโพธิสัตว์ว่าให้มองเป็นกัปเป็นกัลป์ มองเป็นหลายร้อยปีหลายพันปีหลายแสนปีเป็นกัปเป็นกัลป์ เพราะว่าวาสนาเราเกิดมาอย่างนี้เราก็เลยสร้างมาสร้างบุญกุศลมาร่วมกันบ้านก็เหมือนกัน มีบ้านอยู่เป็นชาวนาเหมือนกันหากินหาเช้ากินค่ำเหมือนกัน ไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากมายแต่ก็พออยู่พออาศัยได้ ไม่ได้ทุกขเวทนาทุกขเวทนาเราก็ไม่ประมาท ไม่ประมาทอันนี้ ถ้าเราไม่ประมาทก็ตัวปัญญา มีความ สัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้อง ตัวสมาธิคือว่าเพียร สร้างสติสร้างสมาธิสร้างปัญญานี้ มันฟังธรรมะ มันเจริญสติ มันเจริญสมาธิเนี่ยเพียรสร้าง เพียรเจริญสติ เจริญสมาธิเป็นตัวสมาธิโดยตรง สมาธิก็เป็นบาทฐานให้เกิดปัญญา ศีลก็เป็นบาทฐานให้เกิดสมาธิ สมาธิก็เป็นบาทฐานให้เจริญปัญญา ปัญญาบางสิ่งบางอย่างก็นำหน้าในมรรคมีองค์8ถ้ามีปัญญานำหน้ามรรคองค์มีองค์8แล้วเราก็ เข้าถึงโสดาบันลดละสักกายทิฏฐิได้ถือว่าร่างกายไม่ใช่ของเรา เราเห็นจริงเห็นถูกต้องร้อยพันเปอร์เซ็นต์หมื่นล้านเปอร์เซ็นต์ว่าร่างกายเราแค่อาศัยอยู่ชั่วคราว ไม่นานมันก็ทิ้งเราเราก็ทิ้งมันอยู่ดีไม่มีอะไรแล้วอยู่ได้ในสังขารร่างกายนี้ เจอเพื่อจากอยู่เพื่อไปเพื่อทิ้งเพื่อแต่เราอยู่ในแต่ในท้องสักกายทิฏฐิความเห็นว่าเราเป็นร่างกายร่างกายของเราเนี่ย ตั้งแต่เราอยู่ในท้องแม่หายใจกับแม่ในทางสายดื้อ หายใจทางกับแม่หายใจทาง กับแม่ทางสายดื้อ นั่นนะคือว่ามีความยึดมั่นสักกายทิฏฐิเนี่ยเราพยายามละให้ได้ถ้าละไม่ได้มันก็ ทิ้งไม่ได้ไม่รู้จักรูปไม่รู้จักนามไม่รู้จัก เรื่องบุญเรื่องกุศลเรื่องบารมีรู้จักแยกรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันก็กอดจมอยู่ในกองสังขารนี่ขันธ์ห้าเนี่ย พุทธเจ้าถึงตรัสว่าพาลาหาเวปัญจขันธาขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเน้อ พาลาหาโลจะบุคโลบุคคลและเป็นผู้แบกของหนักพาไป ภาลา มีภาระมี สิ่งที่เราต้องดูแลขันธ์ห้าเราดูแลขันธ์อื่นดูแลพ่อดูแลแม่ ดูแลลูกดูแลผัวดูแลสิ่งต่างๆทรัพย์สมบัติอันนี้ภาระหน้าที่เราออกไม่ได้แต่เราออกมาการฟังเทศน์ฟังธรรม มาการให้ทานถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล เราจะได้ละสักกายทิฏฐิได้ ถ้าละได้ข้อหนึ่งก็เป็นพื้นฐานเบื้องต้นนะ ตัวปัญญานำหน้าเราสามารถแยกกายแยกนามแยกรูปได้ แยกสิ่งที่ไม่ใช่ เป็นของเราเป็นโลกียทรัพย์ทรัพย์ภายนอกไม่สามารถติดตัวไปได้ แต่ทรัพย์ภายในติดตัวไปได้คือ มี ทานมีศีลมีหิริมีโอตตัปปะพหุสัจจะจาคะปัญญาอริยทรัพย์7ประการของพระอริยเจ้า สามารถติดตัวเราไปได้เนี่ย ตัวอริยทรัพย์7ประการบ่มี10ก็เรียกว่าอริยทรัพย์ ภาละ5อินทรีย์5ก็ว่าอริยทรัพย์เหมือนกัน ตัวนี้ทำให้เราละสักกายทิฏฐิ2ไม่ วิจิกิจฉาไม่ลังเลสงสัยในคำสั่งสอนพุทธเจ้า ว่าพุทธเจ้าตรัสรู้มา 2,500 กว่าปีแล้วยังมีความศักดิ์สิทธิ์ทำดียังได้ดีอยู่ทำชั่วยังชั่วอยู่ แต่มันรอให้ผลรอให้ผลอยู่เราทำดีวันนี้จะพรุ่งนี้มันจะได้ดีไม่ได้เราต้องทำไปเรื่อยๆ ให้เป็นบ่มีเต็มบ่มี10เต็ม มันจะได้ผลนะเรามีความเชื่อความเลื่อมใสไม่ลังเลสงสัยในคำสอนสั่งสอนพุทธเจ้า นี่ข้อที่2ข้อที่3คือ รักษาศีลเพื่อไปเกิดเป็น โสดาบันปฏิผลหรือว่าเข้าถึงโสดามรรคโสดาผลสกิทาคามิมรรคสกิทาคามีผล อนาคามีมรรคอนาคามีผลอรหันตมรรคอรหันตผลอันนี้คือว่าเราปรารถนาไปนิพพานนั่นเอง ถ้าเราปรารถนานิพพานมันก็เป็นเป้าหมาย จุดเป้าหมายเพื่อรักษาศีลเพื่อไปนิพพานไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดไม่ต้องมาทนทุกข์ทรมานไม่ต้องมาน้อยใจเสียใจลูกหลานจะอยู่ไม่ดูแลเราอยู่คนเดียวทุกข์ยากลำบากอะไร ถ้าเราปรารถนาที่ผ่านเราต้องทิ้งหมดไม่ต้องห่วงลูกห่วงหลานไม่ต้องห่วงคนนั้นคนนี้ ไปด้วยการประพฤติด้วยการปฏิบัติเพื่อว่าเป้าหมายคือการพ้นจากทุกข์ในวัฏสงสารไม่ต้องมาอารมณ์อะไร สิ่งต่างๆกามภพ รูปภพอรูปภพที่เวียนว่ายตายเกิดเนี่ย ถ้าเรายังอะไรยังไปไหนไม่ได้ ไปไหนไม่ได้เกิดแค่มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติพรหมสมบัติแค่นั้น31ภูมินี้ก็วนไปวนมาเงี้ย หาที่จบที่สิ้นไม่ได้ จากขึ้นสูงสุดเข้าสู่เลข9ก็มาเลข1อีกเลข1ก็เลข9วนไปวนมาเนี่ย เลยหาออกจากภพน้อยภพใหญ่ไม่ได้ออกจาก กามภพรูปภพอรูปภพไม่ได้ ฉะนั้นเราพยายามออกให้ได้ ปรารถนานิพพานเป็นที่สูงสุด พระโสดาบันท่านละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาจินตปามาสละ3ข้อได้เป้าหมายคือนิพพานนั่นเอง ถ้าเราเกิดไม่เกิน7ชาติโสดาบันปัญญาอย่างต่ำที่สุด ถ้าอย่างกลางก็3ชาติถ้าอย่างเร็วก็ชาติเดียวโสดาบัน ปัญญาอย่างกล้าแค่ชาติเดียวนะ แต่ถ้าสกทาคามีก็แค่3ชาติ ท่านกามราคะก็เบาบางแล้วนะ กามราคะก็เบาบางนะไม่ค่อยมีแล้วแต่มีก็มีน้อยมาก สกทาคามีนะ ถ้าเป็นอนาคามีก็หมดแล้วกามราคะไม่มีความปฏิฆาตัวเองไม่มีความปฏิฆาผู้อื่นเป็นคนที่จิตนิ่งมีความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเต็มพร้อม มีพรหมวิหารเต็มพร้อมเต็มที่เต็มใจไม่มีราคะ มีแต่ โมหะมีแต่โทสะนิดหน่อย โทสะนิดหน่อยเบาบางแล้วราคะไม่มีแล้ว เบาบางแล้ว ถ้าเข้าถึงอนาคามีท่านไม่มีราคะไม่มีปฏิฆาผู้อื่นไม่มีคนโกรธเคืองผู้อื่นนะ ถ้าเราปรารถนาจะหลุดพ้นเราก็ต้องทำให้ได้ เป็นอนาคามีให้ได้ ถ้าไม่ได้มันก็ไปไม่ได้เนี่ยสังโยชน์เบื้องกลางเลยว่าเบื้องกลางยังเข้าสู่พระนิพพานไม่ได้ยังไปไม่ถึงพระนิพพาน สังโยชน์เบื้องสูงก็มีรูปราคะติดในรูปอยู่ อรูปราคะติดในความเป็นอารูป อันนี้คือว่าสังโยชน์เบื้องสูงสูงขึ้นไปอีก อันนี้ติดถ้าติดในนี้ก็ไปไม่ได้เหมือนกันรูปละอรูปละกุกุจจะความฟุ้งซ่านรำคาญ มานะความถือตัวถือตนถือตัวถือตนตัวเองสูงกว่าเขาถือว่าสูงกว่าเขาก็ยังไม่ใช่ ตัวเองเสมอเขาก็ไม่ใช่ก็ต่ำก็ไม่ใช่มานะเก้าต้องละให้ได้ มานะตัวนี้ก็ผูกให้ ผู้ที่เป็นอนาคามีไปไหนไม่ได้เหมือนกันก็ยังอยู่เนี่ย แต่พระอรหันต์ท่านละได้ละมานะเก้าได้ มานะไม่พอก็ละอวิชชาความมืดบอด อวิชชาข้อสุดท้ายยากที่สุดยากที่สุดสำหรับ ปุถุชนคนทั่วไปไม่เห็น แต่เราต้องเรียนรู้ไว้การประพฤติปฏิบัติการเข้าถึงโสดาบันสกทาคาอนาคาอรหันต์เป็นยังไงเราต้องรู้ไว้ก่อนถึงเรายังออกไม่ได้ ยังหลุดพ้นไม่ได้ยังไม่หมดในชาตินี้ชาติหน้าก็ต้องลุยต่อ ต้องฆ่าฟันกิเลสต่อไป ภพหน้าชาติหน้าก็จะเบาบางไปเรื่อยเหมือนเราเอาน้ำดีใส่เรื่อยๆน้ำไม่ดีเราก็ไม่เติมเข้าไปมันก็จะนอนเนื่องน้ำไม่ดีมันก็จะมีน้อยเรื่อยเรื่อยเรื่อยมันก็จะเบาบางในสุดท้ายที่สุดมันก็จะหมดไปเอง ฉะนั้นการสร้างบารมีเพื่อจะให้เรานะ หมดจากความทุกข์ ความทุกข์ในโลกความทุกข์ในการเวียนว่ายตายเกิด ในการมาพบในรูปภพอรูปภพเนี่ยเป้าหมายสูงสุด คือการเราปล่อยวาง เรามีเมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขาเมตตาต่อตัวเอง เมตตาต่อผู้อื่นเมตตาต่อพุทธศาสนาในการอนุเคราะห์สงเคราะห์กันมาให้ทานเป็นพื้นฐานเบื้องต้นเนี่ย มาสมาทานศีลรับศีลเราต้องทำเองไหว้พระกราบพระเองได้ ถ้าเราไม่ไหว้พระกราบพระเองให้รอแต่ครูบาอาจารย์มานำไม่ได้ เราต้องนำเองการสมาทานศีลการถวายภัตตาหารสังฆทาน การนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยเนี่ยเราต้องทำเองด้วยกายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3นี้ถ้าเรามีฉันทะ วิริยะจิตตะวิมังสานี่อิทธิบาทสี่มันก็สำเร็จได้ สำเร็จด้วยการกระทำด้วยการประพฤติด้วยการปฏิบัติ เราจะอายุยืนเป็นร้อยปีพันปีหมื่นปีแสนปีล้านล้านปีเราก็สามารถได้ ถ้าเรามีอิทธิบาทสี่นะพุทธเจ้าถึงตรัสบอกไว้ว่าอิทธิบาทสี่นี้สามารถอยู่ได้เป็นกัปเป็นกันอยู่ได้หลาย หลาย กัปหลายกันได้ นะแต่พระอานนท์ไม่ได้นิมนต์พระพุทธเจ้าไว้ท่านเลยนิพพานก่อน พุทธเจ้าบอกหลายครั้งหลายคราวแล้วไม่มีใครนิมนต์พระพุทธเจ้าไว้ให้อยู่ต่อ ถ้ามีใครนิมนต์ก็สามารถเราก็ได้เห็นพระพุทธเจ้าอยู่พระพุทธเจ้าอยู่ได้เป็นกัปเป็นกันได้นะ กำลังของอิทธิบาทสี่เนี่ยไม่ได้กำลังของพุทธเจ้า พุทธเจ้าท่านก็มีเนื้อมีหนังมีร่างกายมีรักโลภโกรธหลงแบบเราเนี่ยแต่ท่านทำกิเลสหมักดองในสันดานให้หมดไปท่านเป็น ผู้ที่หลุดพ้นเข้าพระนิพพาน ผู้ที่หลุดพ้นไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดนะ แต่เราท่านทั้งหลายนี้เรายังเวียนว่ายตายเกิดเราต้องรู้ว่าพุทธเจ้าท่าน ตรัสบอกพระธรรมอะไรไว้สั่งสอนอะไรไว้เราพยายามน้อมนึกมาประพฤติปฏิบัติอริยสัจสี่ มรรคมีองค์8โพชฌงค์7เนี่ย เราต้องเรียนรู้ถ้าเราไม่เรียนรู้เราก็จะเป็นไม่เข้าถึงธรรม เวลาพระเทศน์ธรรมให้ฟังก็โวยวายก็ร้องครวญครางมันก็ไม่ได้อะไร ฉะนั้นเราพยายามให้เป็นญาติของศาสนาเป็นญาติในการประพฤติปฏิบัติ ให้ฟังธรรมเป็นวสีเป็นความชำนาญเป็นเนื้อเดียว เนื้อเดียวกับพระธรรมเป็นเนื้อเดียวกับพระสงฆ์ พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรงปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมออกจากทุกข์ปฏิบัติสมควรเป็นพระสงฆ์ที่ เต็มจิตเต็มใจในการประพฤติปฏิบัติ ถ้าพระสงฆ์ไม่มีคุณธรรมสี่อย่างก็ไม่ใช่พระสงฆ์ที่ดีเป็นแค่สมมุติสงฆ์พูดเท็จพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อ พูดหยาบ มันก็ไม่เป็นพระสงฆ์ด้วยกายกรรม วจีกรรมมโนกรรม ฉะนั้นเราพยายามสร้างพระสงฆ์ให้เกิดขึ้นในใจจิตใจนี้ เป็นญาติในการประพฤติในการปฏิบัติในการรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาการให้ทานพื้นฐานเบื้องต้นอยู่แล้ว พอใครไม่สามารถทำให้เราได้เราต้องทำเอง เสียสละเวลาเสียสละ ปัจจัยไทยทานมาให้ทานรักษาศีล เจริญสมาธิภาวนาสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตนนี่ เป็นกิจหน้าที่ของเราเนี่ย เพราะอะไรเพราะว่าคนดีทำดีง่าย เพราะคนดีทำชั่วยาก แต่คนชั่วทำชั่วง่าย คนชั่วทำดียาก นั่นมันค่อยแยกกันไป แยกคนละสายกันฝั่งซ้ายกับฝ่ายขวา ใครจะไปทางซ้ายจะไปทางขวาเราก็ต้องเลือกเอานั้น ฉะนั้นเราพยายามเป็นเนื้อเดียวกับพระพุทธศาสนาเป็นเนื้อเดียวกับพระธรรมพระวินัย เราอยู่ที่ไหนเราพยายามฟังธรรม อยู่ที่ไหนพยายามน้อมคำสั่งสอนพุทธเจ้ามาสอนจิตใจของเราเนี่ย เรามีความเชื่อความเลื่อมใสรู้จักเหตุ รู้จักผลรู้จักตนรู้จักประมาณรู้จักการรู้จักบุคคลรู้จักประชุมชนเนี่ย ปุริสธรรมเจ็ดเราต้องมี ถ้าเรามีแล้วเราจะเป็นผู้นำตัวเอง เป็นผู้นำผู้อื่น เป็นผู้ที่ตั้งมั่น กับตนเองเป็นผู้มัดตั้งมั่นกับผู้อื่น ฉะนั้นเราพยายามสร้างพระ ให้มีขึ้นในจิตใจในการประพฤติปฏิบัติ เพราะว่าพระภายในนี้สำคัญ มาวัดต้องวัดบุญวัดกุศลวัดคุณงามความดีเรามีคุณงามความดีขนาดไหนเรามีบาปมีราคะโทสะโมหะขนาดไหน เหมือนหลวงปู่ฟั่น ในหลวงท่านไปหาเนี่ยไปหาหลวงปู่ฟั่น หลวงปู่ฟั่นก็ถามว่า ในหลวงท่านได้ไปวัดไหม ท่านก็บอกว่าไม่ได้ไปอยู่ไปวัดอยู่ไปวัดบวรวัด ครูบาอาจารย์วัดนั้นวัดนี้ก็ไป แต่หลวงปู่ฟั่นท่านบอกว่าไม่ใช่วัดอย่างนั้น วัดจิตใจเนี่ยวัดราคะโทสะโมหะเนี่ยเรามีขนาดไหน เราหมดหรือยัง เรามากหรือเราน้อยเราต้องพิสูจน์ดู ถ้าเราไม่พิสูจน์ดูมันก็ ลำบากมันก็ไม่มีการวัดจิตใจเราไม่มีบุญกุศลมีทานทำไมศีลทำไมภาวนาไม่ขนาดไหนเนี่ยสำคัญ ฉะนั้นในหลวงก็เป็นผู้เป็นโพธิสัตว์ที่บำเพ็ญเพื่อจะเป็นพระพุทธเจ้าต่อไป แต่อาจจะท่านอาจจะเป็นพระอรหันต์บางคนก็เป็นพระอรหันต์ไปแล้วบางคนก็ว่าเป็นโพธิสัตว์ ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับสัตว์อยู่ ท่านยังช่วยเหลือประชาชนคนไทยทุกคนที่อยู่ในเมืองไทยเมืองนอกช่วยเหลือให้ไม่ เกิดเป็นหนี้เป็นสินไม่เกิดโรคระบาดเนี่ย ฉะนั้นเราพยายาม เป็น พุทธมามกะที่ดีเป็นศาสนาพุทธเป็นญาติของศาสนา เราเกิดในประเทศอันสมควรแล้ว มีพุทธศาสนาตั้งมั่นมีกษัตริย์ที่เป็นพุทธมามกะที่ดี ฉะนั้นเราพยายามภูมิใจที่เราเกิดเป็นมนุษย์ ได้เจอพุทธศาสนาได้ เข้าสู่หลักธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้าเราจงเป็นผู้ที่ตั้งมั่น ในบุญกุศลในทานในศีลในขมะปัญญาเรื่อยๆนะเรามีพร้อมแล้วกษัตริย์ก็เป็นพุทธมามกะ มีคำสั่งสอนของพุทธเจ้ายังมีพระที่ดีอยู่แต่พระไม่ดีเราไม่นับว่าเป็นพระเป็นอลัชชีในศาสนาผู้ที่ปฏิบัติดีนะเรากราบไหว้ทุกคนไม่ว่าพระว่าเณรผู้ ถือศีลห้าศีลแปดศีลพรหมจรรย์ฉะนั้นเราพยายาม สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจนะ ในวันนี้เราท่านทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมา มาสวดมนต์มาแผ่เมตตาโมทนาบุญ จงเป็นภาวะเดชะเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลาย ตั้งมั่นในบุญกุศลคุณงามความดี จงน้อมบุญกุศลที่เราได้กระทำได้บำเพ็ญเนี้ย แผ่ไปให้บิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหมดทั้งมวล เจ้ากรรมนายเวรสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันหากท่านทั้งหลายเหล่านั้น มีความทุกข์มีความลำบากมีความเดือดร้อนอยู่ ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์ความเดือดร้อนนั้น ถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆขึ้นไปตลอดกาลนานบุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมา สวดมนต์ให้ทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาสวดมนต์จงเป็นภาวะเดชะเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายตั้งมั่นในบุญกุศลคุณงามความดี คิดสิ่งใดที่ถูกต้องถูกจริงถูกตรงถูกธรรมขอสิ่งนั้นผลนั้นจงสำเร็จโดยพลัน จงเป็นผู้ได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติได้ซึ่งอายุวรรณะสุขะภละปฏิภาณธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ